แต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแรงและแจ้วเราสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันโพงเอาพี่เอโซโล่หน่อยแล้ว เอาโยกไปจ้าโยกเรื่อยๆเลยเด้อ ขอบคุณแดนเซอร์โคโยตี้นางรำทุกคนด้วยจ้า มีแดนเซอร์ตัวน้อยด้วยนะคะน่ารักมากเลยนะคะ โอเค เฮ้ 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 เชื่อ อ้าวบัดน้อยไอ้ยังแย่แล้ว ผมยาวและสีขาวเก้าจัง หมดเรี่ยวแรง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคน มาชมบรรยากาศงานลอยกระทงย้อนยุคจังหวัดลพบุรีปี 67 นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินชมให้รอบงานเลยนะครับผม แบบไม่ตัดต่อคลิปเลยนะครับผม รายละเอียดความน่าสนใจของงานลอยกระทงลพบุรีที่นี่มีอะไรให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันบ้าง โปรดรับชมหลังจากนี้ได้เลยครับ
แค่ฉันก็ดีมาชื่ออีเมฮอนใหญ่ขอบคุณค่ะน่ารักสดใสและมีหัวใจอยู่เดียว เอาเที่ยวที่ไรไม่มีทางจบแค่ขวดเดียวอ่ะเอาละคืนนี้ต้องมีต้องเล็กแน่ๆเชียวเว้ยสักเที่ยวเวลามาแล้วมาระแตนแตนวันนี้มาบอกอยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง คนสาวก็มาคนจริงก็มากูไม่ไหวเฮ้ยเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นอยู่แล้วเอ๊ะ ไม่ร้อนอีไม่ร้อนร้อนเลย ไม่ร้อนอีไม่ร้อนร้อนอีไม่ร้อนร้อนเลย เซ็กซี่หน่อยเซ็กซี่หน่อย โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้มันอยากปากแห้งมาจากไหนอ่ะ แล้วก็รักจริงใจเพื่อนๆบ้างไหมอยู่อะไรอยู่เงียบอยู่ในก็รู้แล้วเอาลันเดียวมาราหัวสักตัวตอนคนดีไหมเมื่อวันยังร้องแกอกหักกันอยู่ไม่ไหวเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาไปไม่ร้อนอีไม่ร้อนร้อนเลย ไม่ร้อนอีไม่ร้อนร้อนเลย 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 และมีเสน่ห์ละเป็นกองเจ้าของเดิมไม่เคยครอบครองมาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันนะเจ้าของเค น้องมาได้เคยกันเจ็บใจและช้ำใจมองในแล้วก็ดูนั้นเอวเคยฝันแล้วก็มองว่า ค่ะกับผู้สาวนักเรียนมอแม่กันเจ้าค่ะกับผู้สาวแม่ผู้สาวสองแม่สาวนักเรียนเวลาแสดง ขออภัยในความไม่ห้ามบอกด้วยนะคะ
หน้าขวา หนูน่ะกำลังหน้าจอกหน้าเสือก
มีธุระอะไรกัน
ค่ายของพ่อ
ดามสอง
และตัดคอพ่อด้วย
จะตัดคอพ่อด้วย
เท่านั้นไม่พอนะ
แล้วยังไง
นี่ สัมมาเกานะ
สัมมาคัน
เวลาคันพ่อไม่เกาไง
เอาว่ามาเร็ว
นี่ มีเรื่องจะบอกพ่อ ตอนเนี้ยแม่สารวิน เขาไม่ได้อยู่บ้านแล้ว
สารวินไปไหน
เขาหนีพ่อหนีหนูกลับสู่อินทปัตนครแล้วจ้ะพ่อ
เป็นความจริงเหรอไอ้บง
จะ ตาที่ชื่อรักนะ
พ่อไม่ได้ใจร้าย พ่อยังไม่ได้ฆ่าเลย เอาอย่างนี้แล้วกันไอ้บง
จ้ะ
ฟังพ่อดีนะ
จ้ะ
มึงพาน้องกลับไปบ้างดูแลน้องให้ดี เดี๋ยวพ่อเสร็จศึกเสร็จสงครามพ่อจะรีบมาหาเจ้า
อย่างนั้นพ่อดูแลกองค่ายของพ่อให้ดีก็แล้วกันระวังนะเขาจะตัดหัวพ่อ
พ่อก็อยากจะรู้เหมือนกัน
โชคดี
ไอ้คนที่มันจะเผากองค่ายข้ามันจะเป็นใคร เดี๋ยวได้เห็นดีกันไปบอกไป
ประเทศไทย คนพาที เหลืองชายต้องพาย อย่าดีรอ ทหาร ยิงธนูเพื่อเผากอง
วันนี้ขออนุญาตเอาขึ้น
อยากผ่านไป3 ยกยังยากันอยู่2 หมื่น ไม่มีชั้นนะครับ เตรียมพร้อมจอกทีวี รุ่นต่อไปของส.ศักรินหลังมวยรอบ2เส้นมีรางวัล ให้เพชรขวัญชัยกับจอมบูมารอเลย เวทีประธานรอเลย นี่นะครับเผลอแป๊บเดียว ใจเย็นนะครับใจเย็นทีมพยาบาลเราเยอะนะครับโอ้โห ครับดูแผลใหญ่พอสมควร หน้าซองนี้ถือว่า นั่นลัง จอมโบสอสุนันท์ ขั้นตอนมา4 คู่เลยนะครับนะเอาคู่เอกมาต่อยก่อน เดี๋ยวได้ดูครบนะครับนั่นได้ดูครบทั้งรายการ วันนี้ถือว่าเป็นรายการใหญ่นะครับนักชกสูงเลยปีนี้ ขึ้นมาเลยขึ้นเลย อยากได้ เอาวันมาก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับแถวนี้ต้องตามเวลาเป๊ะนะครับ
มักจะมารวมตัว รวมกันย่างหมู ผักสด กระทะ หวังจะได้เศษหมู
ยังไม่ได้ยินยังไม่ได้เอาใหม่จันก๊อฟเอาใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึงขอประทานโทษฝั่งนี้เขากลัวไม่มีที่เต้นเดี๋ยวพวกเขาจะไป
อันนี้ก็จับจองแล้วจับจองแล้วนะ
เอ้า ใครมากับแฟนเตรียมมาขึ้นเต้น
ใครมากระทงกับ
ก็เตรียมมาขึ้นเต้น
ยังไงต้องการอะไรนะ
อะไรจ๊ะ ขอ
อย่าเขินอายนะคะเวทีนี้ไม่มีเขินอายขึ้นเลยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับนี่
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปงานลอยกระทงย้อนยุค จังหวัดลพบุรีปี 67 นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงได้ความสนุกความสุขไม่มากก็น้อย ในการรับชมคลิปนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กับช่อง Lopburi Cagiva Rider ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี